สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลนะครับเดี๋ยวมาเจอกันเปลี่ยนจากอารมณ์ของการตามลุ้นตามเชียร์ทีมรักทีมโปรดนะครับในศึกฟุตบอลสโมสรยุโรปนะครับมาตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับเปลี่ยนมาเป็นระดับทีมชาติกันซึ่งค่ำคืนนี้นะครับคู่เปิดสนามจะลงทำการแข่งขันแล้วนะครับระหว่างตุรกีกับอิตาลีทางฝากฝั่งของเมืองไทยนะครับช่อง NBT ก็ได้รับลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป เดี๋ยวมาติดตามนะครับว่าทั้ง 24 ทีมอันประกอบไปด้วย 6 กลุ่มนะครับกลุ่มละ 4 ทีมประกอบไปด้วยประเทศอะไรบ้างเพื่อนๆรักใครชอบใครตามลุ้นตามเชียร์กันให้ดีนะครับรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันนัดแรกนะครับของทุกคู่ทุกสนามเจอใครบ้าง 10 สนาม 10 ประเทศนะครับมีที่ไหนบ้างนะครับรวมถึงกฎกติกา ของฟุตบอลยูโร 2020 นะครับที่เลื่อนมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนื่องจากการระบาดของโควิดมีข้อกำหนดเพิ่มเติมอย่างไรนะครับเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วยังจะต้องอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันการระบาดของไวรัสโควิดนะครับอย่างเช่นประเทศสเปนเนี่ยก็รู้สึกว่าทีมชุดใหญ่มี นักเตะ ที่ตรวจเจอแล้วมีผลเป็นบวกนะครับซึ่งต้องมีการกักตัวแล้วก็ทางทีมชาติสเปนเองก็เรียกชุดสำรองมาซ้อมควบคู่กันไปเลยนะครับ ไปเริ่มกันที่รายชื่อ 24 ประเทศ 24 ชาตินะครับโดยแบ่งเป็น 6 กลุ่มดังต่อไปนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยกลุ่ม A ครับมีตุรกีกับอิตาลีแล้วก็เวลส์รวมถึงสวิตเซอร์แลนด์นะครับตุรกีอิตาลีเปิดสนามคืนนี้นะครับตี 2ตามเวลาในประเทศไทยก็ รอติดตามรับชมนะครับ ส่วนกลุ่ม B นะครับก็ประกอบไปด้วยเดนมาร์กฟินแลนด์เบลเยียมแล้วก็รัสเซียนะครับกลุ่ม C ประกอบไปด้วยเนเธอร์แลนด์นะครับหรือฮอลแลนด์นะครับยูเครนออสเตรียแล้วก็นอร์ทมาซิโดเนียนะครับ กลุ่ม D นะครับประกอบไปด้วยอังกฤษโครเอเชียสกอตแลนด์แล้วก็สาธารณรัฐเช็กนะครับ กลุ่ม E ครับสเปนสวีเดนโปแลนด์และสโลวาเกียแล้วก็กลุ่ม F ครับประกอบไปด้วยฮังการีโปรตุเกสฝรั่งเศสและเยอรมนีนะครับนี่คือ Group of Death อย่างแท้จริงนะครับฮังการีอาจจะดูว่าเป็นรองเพื่อนๆนะครับแต่ก็ประมาทไม่ได้ครับเดี๋ยวรายการนี้เนี่ยมันมีอะไรที่พิเศษคล้ายๆกับฟุตบอลลีกระดับสโมสรนั่นแหละครับ นะเดี๋ยวผมจะพูดในตอนต่อไปด้วยนะครับ สำหรับโปรแกรมนะครับที่จะลงทำการแข่งขันผมเอามาให้ท่านผู้ชมทราบก่อนนะครับในเฉพาะการแข่งขันนัดแรกของแต่ละทีมแต่ละคู่นะครับก็เริ่มกันที่กลุ่ม A นะครับตุรกีจะเจออิตาลีคืนนี้นะครับตี 2ก็เข้าเช้าวันเสาร์ที่ 12 มิถุนายนนะครับ แล้วก็เวลส์กับสวิตเซอร์แลนด์จะแข่งตอน 2 ทุ่มวันเสาร์คืนพรุ่งนี้นะครับ ส่วนกลุ่ม B นะครับทางด้านของเดนมาร์กจะเจอกับฟินแลนด์นะครับแข่งตอน 5 ทุ่มวันเสาร์ที่ 12 มิถุนายน แล้วก็เบลเยียมกับรัสเซียจะเจอกันตอนตี 2นะครับเข้าเช้าวันอาทิตย์ที่ 13 ทางด้านของ อังกฤษกับขออภัยครับ กลุ่ม D นะครับอังกฤษกับโครเอเชียจะลงทำการแข่งขันตอน 2 ทุ่มวันอาทิตย์นะครับ 13 มิถุนายน แล้วก็ ออสเตรียกับนอร์ทมาซิโดเนียกลุ่ม C นะครับจะลงแข่งขันวันอาทิตย์ที่ 13 มิถุนายนตอน 5 ทุ่มนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เข้าเช้าวันจันทร์นะครับก็เป็นเนเธอร์แลนด์กับยูเครนนะครับจากกลุ่ม C จะลงทำการแข่งขันตอนตี 2นะครับเช้าวันจันทร์ที่ 14 นะครับคืนวันอาทิตย์ที่ 13 นั่นแหละ ต่อไปหัวค่ำวันจันทร์นะครับหัวค่ำวันจันทร์ก็เป็นสกอตแลนด์กับเช็กจากกลุ่ม D นะครับจะเจอกันตอน 2 ทุ่มวันจันทร์ที่ 14 มิถุนายนแล้วก็กลุ่ม E นะครับ 5 ทุ่มวันจันทร์ที่ 14 นะครับโปแลนด์เจอกับสโลวาเกีย แล้วก็ทางด้าน ของคืนวันจันทร์เข้าเช้าวันอังคารนะครับก็จะเป็นสเปนกับสวีเดนนะครับตี 2ส่วน 5 ทุ่มวันอังคารเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ ฮังการีกับโปรตุเกสนะครับแล้วก็คู่สุดท้าย ฝรั่งเศสเจอกับเยอรมันนะครับจากกลุ่ม F เนี่ยแข่งตอนตี 2คืนวันอังคารเข้าเช้าวันพุธที่ 16 มิถุนายนก็ถือว่าสำหรับนัดแรกนะครับก็มีโปรแกรมที่น่าสนใจอยู่หลักๆ 3 คู่ด้วยกันนะครับเบลเยียมรัสเซียนี่ก็ถือว่า ถ้ามองชื่อชั้นนักเตะในระยะหลังนะครับอาจจะดูว่าเบลเยียมดูจะเหนือกว่านิดหน่อยนะครับแต่ก็ถ้าพูดถึงเกียรติประวัติแล้วเนี่ยนะครับรัสเซียไม่ได้น้อยหน้ากว่าเบลเยียมแน่นอน เช่นเดียวกันกับอังกฤษกับโครเอเชียครับพักหลังนี่เจอกันบ่อยแล้วก็แหมต้องบอกว่าแอบเสียวแทนนะครับผมเองก็เป็นสาวก อังกฤษด้วยนะครับนอกจากเชียร์ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์แล้วนี่ก็ยังมีอังกฤษอีกหนึ่งทีมนะครับ อีกหนึ่งคู่ที่ผมมองว่าก็ประมาทไม่ได้นะครับอย่างเช่นสเปนกับสวีเดนนะครับสเปนแม้ว่า ชื่อชั้นในระยะหลังจะคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์ได้ค่อนข้างเป็นกอบเป็นกำแต่ผลกระทบจากการที่นักเตะชุดใหญ่นะครับติดไวรัสโควิดเนี่ยอาจจะกระทบกับฟอร์มของทีมก็เป็นได้นะครับรวมถึงคู่บิ๊กแมตช์ประจำนัดแรกของทัวร์นาเมนต์นะครับฝรั่งเศสเจอกับเยอรมัน ก็น่าจะซัดกันได้สนุกนะครับสำหรับคู่นี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู 10 สนามนะครับที่เป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับจาก 10 ประเทศประกอบไปด้วยสนามอะไรกันบ้างนะครับถือว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยแล้วกันนะครับ เริ่มกันที่ประเทศฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์นะครับก็จะ มีสนามที่เป็นเจ้าภาพก็คือโยฮันครัฟอารีนานะครับสนามของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนั่นแหละนะครับที่กรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ อันดับต่อมาครับเป็นโอลิมปิกสเตเดียมในเมืองบากูนะครับประเทศอาเซอร์ไบจันนะครับแล้วก็อันดับ3ครับอารีนาเนชั่นนาล่านะครับจากเมืองบูคาเรสต์ประเทศโรมาเนียนะครับอันดับ4เป็นปุสกัสอารีนานะครับในกรุง ที่ฮังการีนะครับ อันนี้เนี่ยของปุสกัสเราจะสังเกตเห็นว่าในรอบลึกๆนะครับของรอบน็อกเอาท์รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมีหลายแมตช์ที่ไปแข่งที่สนามนี้นะครับ อันดับ 5 นะครับเป็นพาร์เคนสเตเดียมนะครับที่กรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กนะครับแล้วก็อันดับ 6 ครับเฮมเดนพาร์คนะครับของ ที่กรุงกลาสโกเรนเจอร์นะครับในประเทศสกอตแลนด์นะครับ แล้วก็อันดับ 7 ครับเวมบลีย์สเตเดียมที่ลอนดอนอังกฤษนะครับอันดับ 8 ครับอาริอันส์อารีนาที่มิวนิกเยอรมนีอันดับ 9 ครับสตาดิโอโอลิมปิโกที่โรมประเทศอิตาลีและอันดับ 10 ลาคาตูคานะครับไม่รู้อ่านออกเสียงถูกหรือเปล่าครับที่เมืองเซวิลประเทศสเปนนะครับก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับที่ ลาคาตูคาของเมืองเซวิลเนี่ยถูกเลือกมา แทน ทีมของแทนสนามของทีมใหญ่ๆนะครับในประเทศสเปนนะครับ คือวัตถุประสงค์ก็คงจะเหมือนที่ประธานยูฟ่าเคยบอกนะครับอย่างเช่นประเทศอาเซอร์ไบจันนะครับฮังการีนะครับหรือแม้กระทั่งเนี่ยครับที่เมืองเซวิลเนี่ย ก็ ต้องการให้กีฬาฟุตบอลนะครับไป ลงไปถึง หมู่ชนหรือว่าชนชาติที่เขาด้อยโอกาสนะครับได้ใกล้ชิดเรื่องของเกมกีฬาฟุตบอลด้วยนะครับ ทีนี้กติกาคร่าวๆนะครับแต่ละประเทศจะสามารถส่งรายชื่อนักเตะได้ 23 คนนะครับโดยแบ่งเป็นตัวจริงนะครับ 11 คนอันนี้ก็แน่นอนแล้วก็ที่เหลือก็เป็นตัวสำรองอีก 12 คนนะครับ แล้วก็ในระหว่างเกมนะครับ 90 นาทีสามารถเปลี่ยนตัวได้ 5 คนแล้วก็ 5 คนนี้จะต้องเปลี่ยนภายใน 3 ครั้งเท่านั้นนะครับ คือเปลี่ยนได้ 3 ครั้งใน 90 นาทีแต่ ได้ 5 คนนะครับจะเปลี่ยนครั้งละกี่คนก็ได้จะเปลี่ยนรวดเดียว 5 คนก็ได้แต่ 90 นาทีได้ไม่เกิน 3 ครั้งและก็หากว่าเกมรอบน็อกเอาท์นะครับมีช่วงต่อเวลาพิเศษก็สามารถเปลี่ยนเพิ่มได้อีก 1 คนแล้วก็นั่นจะเป็นการเปลี่ยนตัวครั้งที่ 4 นะครับ ในเรื่องของมาตรการโควิดนะครับถ้าหากว่ามีนักเตะบาดเจ็บหรือว่ามีผลตรวจเป็นบวกนะครับเท่ากับได้รับไวรัสเนี่ยก็จะมีการกักตัวนะครับแต่ว่าโปรแกรมการแข่งขันก็ยังจะดำเนินการไปตามกำหนดเดิมนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลง ยกเว้นนะครับ ยกเว้นในกรณีที่ นักเตะในทีมมีน้อยกว่า 13 คนนะครับน้อยกว่า 12 คนนี่คือไม่นับรวมผู้รักษาประตูนะครับที่จะต้องมีอย่างน้อย 1 คน นะถ้าหากว่านักเตะในทีมนั้นๆนะครับมีน้อยกว่า 13 คน อันนี้การแข่งขันจะถูกเลื่อนออกไปก่อนแต่ก็จะทำการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งภายใน 48 ชั่วโมงหรือภายใน 2 วันนะครับเพื่อให้มันเป็นไปตามโปรแกรม แล้วก็ หากว่าโปรแกรมนัดนั้นนะครับไม่สามารถจัดการแข่งขันได้ ทีมที่ทำให้เกิดเงื่อนไขจะถูกปรับเป็นฝ่ายแพ้0-3 ซึ่งไอ้ข้อสุดท้ายเนี่ยผมก็ต้องก็ขอว่าอย่าให้มันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า ทางข้อกำหนดของยูฟ่าเนี่ยกำหนดว่าทีมที่ทำให้เกิดเงื่อนไข นะครับก็อาจจะหมายถึงการสไตร์การอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับ ส่วนนัดชิงชนะเลิศนะครับกระโดดไปที่นัดชิงเลยนะครับก็จะจัดกันที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกนะครับที่กรุงโรมประเทศอิตาลีนะครับแข่งกันในวันที่12กรกฎาคมตอนตี 2นะครับก็คือเช้า คืนวันที่11นะครับเข้าเช้าวันที่12นั่นแหละนะครับนี่คือ คร่าวๆนะครับสำหรับศึกฟุตบอลยูโร 2020 นะครับที่ถูกเลื่อนออกมาแข่งขันในปีนี้แล้วก็ค่ำคืนนี้นะครับถ้าหากว่าแอดมิน นอนพักผ่อนเพียงพอก็จะตื่นมาบรรยายคู่ตุรกีกับอิตาลีนะครับแล้วก็จะ คัดเป็นคู่คู่เป็นแมตช์แมตช์ไปนะครับอาจจะไม่ได้บรรยายทุกคู่เพราะว่า เท่าที่กวาดสายตาดูเนี่ยนะครับมีแข่งตั้งแต่2ทุ่ม นะครับ2ทุ่ม5ทุ่มแล้วก็ตี 2นะครับจะไล่ไปอย่างนี้เลยในรอบแรกนะครับเพราะนั้นก็รอติดตามแล้วกันนะครับส่วนตัวเองนะครับก็แอบเชียร์อังกฤษไม่ได้แอบแล้วก็เชียร์มาตั้งนานแล้วนะครับอังกฤษกับฮอลแลนด์เป็นหลักนะครับส่วนชาติใดจะเป็นแชมป์ในท้ายที่สุดก็เดี๋ยวรอติดตามไปพร้อมๆกันกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับตั้งแต่แมตช์นัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ได้เจอกันเลยไม่ได้หายไปไหนครับยังติดตามข่าวคราวการซื้อตัวอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับลิเวอร์พูลได้ อะไรชื่ออะไรล่ะจำไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> จากอาเบไลป์ซิกมานะครับแล้วก็มีข่าวกับนักเตะของโรม่า แล้วก็ตัวอื่นๆอีกนะครับรวมถึงล่าสุดนี่ไปสนใจราฟินญาของลีดส์อีกโดยจะ แถมนักเตะให้1คนด้วยนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าบิเอลซ่าจะเล่นด้วยหรือเปล่าก็เดี๋ยวมันมีความชัดเจนอะไรค่อยมาคุยกันนะครับตอนนี้ยังเป็นแค่ข่าวอยู่รวมถึงมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เจมส์เพียสนะครับนักข่าวสายหงแดงก็ไปเห็นคลียันเอ็มบัปเป้อยู่ใน ร้านค้าหรืออะไรในเมืองลิเวอร์พูลอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นกระแสขึ้นมาอีกแต่ก็อย่าไปซีเรียสนะครับเพราะว่าอังกฤษเองก็เป็นหนึ่งในเจ้าภาพของฟุตบอลยูโรครั้งนี้ด้วยนะครับใช้สนามเวมบลีย์ในการแข่งขันเพราะนั้นมีนักเตะ คนไหนนักเตะชื่อดังที่เนี่ยอยู่ใน24ชาติเนี่ย นะครับหรือจะเป็นชาติอื่นๆที่เขาไม่ได้เข้าร่วมแต่ว่าเขาอยากจะไปเชียร์ไปลุ้นเนี่ยก็ไม่แปลกครับที่เขาจะเดินทางไปอังกฤษนะครับเพราะนั้นก็ฟังหูไว้หูแล้วกันสำหรับข่าวซื้อตัวในช่วงนี้นะครับเจอกันใหม่คืนนี้อาจจะนะครับใช้คำว่าอาจจะนะครับถ้าไม่ได้พากก็เดี๋ยวค่อยมาสรุปหลังเกมกันแล้วกัน นะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับเชียร์ฟุตบอลให้มีความสุขดูแลสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ